สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ มื้อนี้ลุงเหิมป้าเทา Channel พามาไปเฮ็ดงานคือเก่าอะค่ะ มาท่ารถอยู่หน้าตลาดนะคะ แถวนี้นะอันตรายอยู่เด้อ ถนนมันกว้างนะ ป้าเคยถูกรถชนอยู่ได้หม่องนี้นะ แต่ย้านไปย้านมันบ้องนี้แล้วพ่อแม่พี่น้องทางม้าลายนี่แหล้ว ถูกรถชนไปหาหมอหมดไป 1,000 กว่าบาท ใครแน่แต่เป็นสวัสดิการประกันสังคม จั่นเลยบ่มีเงินให้เขา เพิ่นว่าเบิ่งแหน่เท่านี้แล้วถีบจักรยานข้ามก็เป็นตาย้าน เป็นตาย้าน รถมันบ่ได้ชะลอให้นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันลงมาจากสะพานพร้อมนะ ลงมาจากถนนยกระดับอะ ข้ามถนนจรัญน่ะนะ มันลงมาเวิบๆๆมานั่นนะ ลงมา มาเจอตลาดพร้อมนะ มันก็คือละลดความเร็วบ่ทันเนาะ อันนี้นะมอเตอร์ไซค์ของป้านะชนโครมว่าซั่น มิ่งไปหลบ มิ่งไปแล้วก็หัวขึ้นมาได้ยินอันมอเตอร์ไซค์ว่า "เจ๊ทำไมเดินไม่ดู" ว่าซั่น หายเฮาซ้ำ บัดนี้โลดเด็กน้อยลูกหลานเราบอก "อย่าไปข้ามทางนั้นป้าเฒ่า" ว่าซั่น ไปลอดข้ามใต้อันสะพาน อันถนนยกระดับนะ หม่องหั้นนะ โอ้ กลางคืนมันเป็นตาย้านเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กลางคืนนะ กลางคืนนะมืดตรงนั้นนะ แล้วก็มีคนเร่ร่อนไปนอนอยู่นั่น ปะละย้าน แต่มันก็มีคนย่างไปย่างมา แล้วก็รถก็มีอยู่ แต่ว่าตอนเฮาข้ามน่ะนะ ลอดใต้สะพานน่ะ ใต้ถนนยกระดับน่ะ ป้าก็ไปหาตรงคนหลายๆนั่นแหละ ตรงนั้นน่ะ อุ๊ย ตั้งหลายแล้ว ออกมาตี 5 เนี่ย ตี 5 10 นาทีนี่ เวลาป้าออกมานะ มันยังมืดอยู่นะ โอ้ เข้าเวร 6 โมงเนาะ พ่อแม่พี่น้อง การใช้ชีวิตในเมืองหลวงของเฮาก็ลำบากลำบนนะ การเดินทางนี่ ขนาดหาหอเช่าหอพักที่ว่าอยู่ไกลนะคะ รถแดงผ่านตลอด วินมอเตอร์ไซค์ก็มีอยู่หน้าปากซอยอะค่ะ ถ้าไกลๆนี้ ถ้าข้ามไปถนนจรัญนะ ค่าวินมอเตอร์ไซค์นะ 50 บาท ถ้าอยู่ฝั่งนี้ที่ตรงอันใต้สะพานนั้นยกระดับ อันถนนยกระดับที่ป้าลอดนะ 20 บาท พ่อแม่พี่น้อง ต่างกันเท่าใด เขาคิดค่าข้ามถนนว่าซั่น รถมันหลาย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นหอพักที่ป้าหาอันอยู่กับลุงเหิมนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ บรรยากาศวิว ว่าหอพักก็เป็นตาอยู่อยู่ บ่เกิน ค่าหอบ่เกิน 3,000 ค่าหอเพิ่นน่ะบ่เกิน 3,000 เจ้าของบ้านมันก็ใจดี ใจดี แต่ถ้าอยู่ของโรงพยาบาลมันต้องบ่มีครอบครัวนะ เป็นผู้สาวโสด พยาบาล ส่วนมากก็สิให้พยาบาลนั่นแหละ ถ้าเป็นแผนกอื่นก็สิให้หาอยู่เองเนาะ บางคนก็ซื้อบ้านซื้อคอนโด เด็กน้อยเขามีเงินน่ะนะ เด็กๆนะ ผ่อนไป ยาวไป ยาวไป 10-20 ปีพู้นนะ หาเงินขึ้นโอที พากันผ่อนคอนโด ดีก็เช่าบ้านป้าเฒ่า เออ แม่น ป้าก็ว่านั่นนะ เช่าบ้านไปก็บ่ได้เป็นบ้านเจ้าของนะคะ อันนี้ก็ถนน อันนี้จะเป็นถนนจรัญสนิทวงศ์นะคะ พ่อแม่พี่น้องนี่ บ้องนี้เพิ่นก็จะเป็นอันป้ายรถเมล์เนาะป้ามานั่งเบิ่งป้ายรถเมล์ตรงนี้จะขึ้นรถไปอัน แถวบางคกบางแคนี่นะทางนี้นะนี่ค่ะทุกคน แล้วก็ตรงไอ้สูงๆอันเทิงโหนั่นก็คืออัน MRT บางขุนนนท์เพิ่นรถไฟฟ้า เพิ่นแล่นปะกายไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง ต่อไปมันสิต่อเบิ่งนี้หรือบ่ไปศิริราชโครงการมาแล้วโครงการเพิ่นมาแล้วเพิ่นกำลังอันเฮ็ดอันนั้นอ้อมโหไว้อันเฮ็ดรถไฟฟ้าน่ะนะ จักละทันหรือบ่เกษียณก่อนบ่3 ปีประมาณนี้สิได้เห็นอยู่บ่เนาะ <laughs> ป้าก็ค่อยมาก็ได้ว่าเออแม่นเนาะว่าซั่นมาพี่เหลือมานั่งรถมาไหวอยู่บ่เฒ่าแล้วว่าขามเมื่ออยู่บ้านนอกก็คือสิบ่ได้เข้ามาดอกอยู่กทมนี่เพราะว่า
ใช้ชีวิตอยู่กทมนี่ก็หลายปีดีดักแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานหาเงินส่งให้ลูกเรียน ลูกสาวก็เรียนจบไปสองคนแล้วเหลือผู้น้อยผู้หนึ่งผู้น้อยสุดท้องตอนนี้ ก็ กำลังเรียนเนาะให้ ตอนเช้ามาป้าก็เฮ็ดงานเต็มเฮ็ดงานไปทำงานอันเวลาเข้างานแต่ละชั่วโมงแต่ละเวลาก็บ่ท้อเดียวนะคะเป็นเวรอันพวกเด็กน้อยเขาหัวอยู่อันป้าว่าซั่นเจ้านี่มาตามบ่ทันดอกว่าซั่นอันออกเวรบ่เป็นเวลาว่าซั่นเลิกงานบ่เป็นเวลาก็ตามบ่ถูกว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวนี้เขาบ่ได้ตามนั่นนั้นได้เขาโทรลงมาโทรตามได้เดี๋ยวนี้นะบ่ได้มาตามฮอด อันบ่งทำงานได้ว่าซั่น ตึกป้าก็ขึ้นยากคือกันได้อันนี้รอท่ารถนะคะพ่อแม่พี่น้อง ท่ารถอันรับส่งพนักงานนั่นนะคะ อันเป็นรถฟรีป้าก็เลยข้ามทางนั้นมาขึ้นรถฟรีค่ารถก็ ประหยัดไว้ดีกว่าป้าว่ามันก็ไกลอยู่หั่นล่ะมันสะดวกอยู่แล้วแต่ว่า มาสายๆก็ รถก็แน่นคือกันนะ7 โมงอันนี้7 โมงพวกคุณแม่บ้านเขาเจ้าก็เข้า7 โมงเนาะพี่รปภ แล้วก็พยาบาลเข้า7 โมงมาแล้วก็ขึ้นรถก็แน่นคือเก่านะพ่อแม่พี่น้องข้ามมาทางนี้แต่เช้า รถก็สตาร์ทครั้งแรกก็ประมาณ6 โมงเช้า6 โมงเช้าคิวแรกนี่จะบ่มีคนนั่งพอปานใดว่าซั่น คิวที่สองนี่ประมาณ6 โมงกว่าๆนี่เริ่มแล้วคนเพิ่นเริ่มลุกขึ้นมาแล้วรถจะแน่นตลอดป้าก็เลย เลือกที่จะไปคิวแรกคิวแรกมันสิว่างหลาย นั่งสบายบ่ต้องได้ยืนได้โหนไปเลย แค่ลางเทื่อบางเทื่อบางที่ก็เลิกงาน พร้อมเล็กน้อยที่เขาเจ้ามีรถผ่านทางหอป้าก็ เขาเจ้าก็เอาติดรถไปนำได้อันจอดให้อยู่หน้าปากซอยว่าซั่นตอนนี้ก็มาฮอดโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ FC ทุกคนนี่อันนี้ทางเดินเพิ่นโรงพยาบาล อันไปก็ มาเช้าๆนะบ่ค่อยมีรถได้ตอนนี้นะแต่ถ้าสายๆมาจักหน่อยนะโอ้รถติด ทั้งนี้8 โมงก็8 โมงนี่ วงเวียนน้อยอัน วงเวียนน้อยที่อัน ตรงกลับรถนี่โอ้รถติด ไปทางอื่นก็พอขับออกไปตรงสถานีอันธนบุรีก็ ไปยาวๆเลยพ่อแม่พี่น้องมาติดตรงนี้อ่ะพอออกจากตรงนี้ได้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะ บางทีก็ ป้าได้ยิน <laughs> พี่รปภแล้วเป่านกหวีดปิดๆฟาดๆเนาะรถก็บ่ไปจักเทื่อแล้วว่าเอ้าจอดอยู่หั่นล่ะจอดแซ่อยู่หั่นล่ะบ่ได้ไปจักเทื่อละติดเป็นแถวเลยปล่อยให้มันติดอยู่ในนี้เราบ่ต้องเม่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วศูนย์ <laughs> ป้าก็ย่างกายไปป้าก็เหลียวเบิ่งหน้าเราเราก็โหใส่ได้โอ๊ยศูนย์เหยเราอะ <laughs> ศูนย์เด้ <laughs> บอกให้ไปกวักมือเป่านกหวีดก็ยังบ่ไปอยู่เราอันนี้ล่ะ ป้าก็เลยบอกเอาคนขับอันนั้นเราอาจสิตัดสินใจบ่ได้สิไปดีบ่ไปดีรถคือติดแต่ว่า <laughs> ก็สิเป็นคนขับก็สิแม่นป้านี่แหละขนาดข้ามถนนก็ยึกๆยักๆเนาะสะพอแล้วป้ายังถูกรถชนว่าซั่น <laughs> สิข้ามแน่บ่ข้ามแน่คำจะข้ามก็ข้ามไปเลยตัดสินใจข้ามไปเลยอย่าไปถอยหน้าถอยหลังแบบนี้นะขับรถบ่ได้ว่าซั่นลุงเหิมว่าแนวนี้ล่ะขับรถล้อถอยๆแล้วก็ชนถึกชนตายว่าซั่นเราแฮ่งเว้าอันคนไทยเนาะเว้าบ่ได้รู้จังบ่ได้จังอันนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศอันเลิกงานอัน3 ทุ่มนะคะรถตู้รถรับส่งพนักงานเพิ่นไปส่งพนักงานตามหอพักค่ะ
อันนี้เป็นรถตู้รับส่งพนักงานนะคะเลิกงานแล้วจะมีรถตู้รับส่งที่หอพักนะคะ นี่ลุงมาแล้วลุงมาแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมมันคลิปของสองลุงเหิมป้าเทา Channel นะคะ ถ้า FC ชอบมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพราะว่าเป็นคลิปอันนี้เป็นเว้าผู้ไทย เว้าผู้ไทยภาษาถิ่นบ้านป้าเทาเองนะคะ ภาษาผู้ไทยจังหวัดสกลนครนะคะ เถิงๆ จะสิมาเว้าเอารวบรวมคลิปต่างๆ มาก็มาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังเป็นภาษาผู้ไทยเนาะ ฟังออกแน่บ่ออกแน่ก็ ผู้ลางคนลาวก็เว้าได้ ฟังออกแน่จักหน่อยแน่ ฟังพอรู้เรื่อง แต่เว้าบ่ได้ ลาวว่าได้เคยฟังอยู่ก็มีนะ เพิ่นว่าแนวนี้ล่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งเพื่อเป็นกำลังใจสองเฒ่านะคะ เว้าเฮ็ดยูทูบอยู่ เฮ็ดไว้เพื่อเกษียณนะคะ จะได้บ่เหงาว่าซั่น มีเวียกมีงานเฮ็ด ได้หาหมู่หาฝูงทางโลกโซเชียลเนาะ ว่าเพิ่นไปฮอดไสมาไสแล้วว่านี่ค่ะ พยายามเป็นน้ำที่บ่ เหือก็บ่เต็มแก้วนะคะ <laughs> พยายามศึกษา ขอบคุณนะคะเด้อ เจอกันคลิปหน้าในการเว้าผู้ไทยของป้าเทาค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ